อืมอืมอร่อยจังเลย พี่ขออร่อยมากเลยค่ะ อืมพี่ขาขอแฮมเบอร์เกอร์ ไม่มีแล้วจ้ะเดี๋ยวแซนด์วิช นั้นหนูขอแซนด์วิชหนึ่งอันค่ะพี่ นี่จ้ะ ลองชิมดูสิ พี่หนูไม่กล้าชิมแล้วว่า เสียงอะไรเอ่ย น่าจะเป็นเสียงมือถือหนูนะคะงั้นหนูกินแล้วนะ อืม โอ้โหพี่อร่อยขนาดนี้พี่ต้องเปิดร้านขายแล้วป่ะเนี่ย เธอ ถ้าขายนะไม่มีคนซื้อหรอก ทำไมอะพี่ ทำไม่ทันไงคนซื้อเยอะ คนก็ต่อแถวเป็นล้านคนก็เบื่อไปหมดแล้ว <laughs> อ่ะน้องนิชางั้นพี่นะให้แซนด์วิชหนูอันนี้นะแฮมเบอร์เกอร์น่ะพี่ว่า แป้งแฮมเบอร์เกอร์ของพี่น่ะหมดหมดแล้วพี่ไม่มีแล้วนะพี่อ่ะอุตส่าห์กลับไปทำแซนด์วิชแบบนี้ให้น้องทานนะเนี่ยอร่อยอร่อยใช่ไหม ใช่แล้วค่ะพี่พี่ทำได้ไงอ่ะ พี่มีสูตรลับด้วยล่ะใส่ส่วนผสมไปเพิ่มอีกหน่อย อ๋อแต่ไม่ต้องใส่ผงชูรสด้วยนะ จริงดิใช่สูตรพี่มันดีอยู่แล้ว โหพี่หนูไม่กล้าเก็บไว้อะทำไมอะ กลัวกินไม่หมดเหรอ เปล่าค่ะหนูกลัวว่าหนูจะไม่พอไม่พออะไรอะ กินหมดจนไม่พอวันอื่นนะคะ <laughs> นี่ วันนี้วันศุกร์ไม่ใช่เหรอเอากระปุกไปใส่กระเป๋า พรุ่งนี้วันเสาร์เอากระเป๋าไปใส่กระปุกเฮ้ วันนี้วันศุกร์ไม่ใช่เหรอคะพี่นิชา พี่สมหญิงขา ว่าไงจ๊ะน้องทีก้า ไปรับของขวัญฟรีด้วยกันไหมคะ เออจริงด้วยทีก้าวันนี้น่ะวันศุกร์ต้องไปรับของขวัญฟรีซะด้วยสิ <laughs> เออขอโทษนะคะคุณแม่หนูขออนุญาตหยิบ iPad ของหนูก่อนนะคะ จ้า หนูสามคนจะไปไหนเหรอจ๊ะ นี่ จะไปไหนเหรอครับ พอดีว่าหนูจะไปรับของขวัญฟรีอะค่ะ ของขวัญฟรีอ๋อของขวัญฟรีวันศุกร์ใช่ของขวัญฟรีวันศุกร์สินะงั้นลูกๆก็ไปกันเลยรีบกลับกันนะ หนูไปด้วยค่ะ อ้าวพี่ก็ไปด้วยสิไปไปกันเถอะใครโทรมาเนี่ยสวัสดีค่ะ ฮ่า นี่พี่ขาพี่เคยมารับของขวัญฟรีไหมคะ พี่ไม่เคยหรอกจ้า ทำไมล่ะจ๊ะ พี่สมหญิงแค่มาทางนี้ หยิบบัตรคิวถ้าเราได้คิวที่หนึ่งเราก็หยิบได้เลยค่ะ นี่ค่ะพี่แคม วันนี้เชิญใครมาด้วยเหรอคะ เชิญพี่สมหญิงค่ะ เขาเป็นพี่ที่สวยที่สุดในโรงเรียนพี่นิชาเลย จริงเหรอคะ ว้าว ตอนแรกเห็นเนี่ยนึกว่าดาโร เฮ้ ดารา เออถูกแล้ว <laughs> พี่ชื่ออะไรนะ แคมค่ะ เหมือนแคมเบรด แต่ว่าเป็นแคม อ๋อค่ะ อืม นี่ไง search ใน Google ก็เจอคำว่าแคมเป็ดแล้ว พี่แคมเป็ด พี่แคมอย่างเดียวจ้า เป็นคิวแรกเลยใช่ไหมคะพี่ ใช่แล้วจ้า งั้นพี่ขาพี่ลองกดปุ่มสีส้มนี้สิคะ จ้า สีเหลืองด้วย พี่ก็อยากได้กล่องนึงอ่ะ อันนี้อะไรเอ่ย พี่ขอดูก่อนนะ อุ้ยทุกคนอันนี้คืออะไรเนี่ย น้อง robot กระดาษ น้องเป็นหมา เออพี่ไม่ค่อยชอบ robot กระดาษนะ พี่ให้น้องนิชาแล้วกันนะ ขอบคุณค่ะ พี่ดูนี่สิคะ กระเป๋าตังค์เหรอ น่ารักจังเลย พี่อยากได้ไหมคะ ถ้าน้องอยากได้พี่ก็ให้นะ แต่พี่ก็อยากได้เหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร พี่ให้น้อง โหพี่หนูไม่กระเป๋าตังค์ลายน่ารักกว่านี้เนี่ยมันสีมืดทำมนน่ะ หนูไม่ค่อยชอบ หนูให้พี่ไป อุ้ยจริงเหรอทำไมน้องใจดีขนาดนี้ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ว้าวพี่นิชา เวลาใกล้จะหมดแล้ว นั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืม คอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ถีกาไปแล้วนะ รอ robot ด้วยจะจะไป แมว รอด้วยสิ <laughs>